เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเหมือนกับลิขิตฟ้าเพราะทุกคนมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดมาแล้วเมื่อไหร่คนไหนไปทำบัตรมันก็รันของมัน
อืม อืม อืม
อืมใช่บ้านนี้ก็ยังเปลี่ยนเลขที่ได้
อัตโนมัติอยู่แล้ว ได้ค่ะ
รถนี่ก็เปลี่ยนเลขบ้าน
แก้เคล็ดได้ค่ะแก้เคล็ดค่ะไม่
เลขทะเบียนได้ แต่
อันนี้เปลี่ยนไม่ได้อันนี้ก็อาจจะมีแก้เคล็ดได้ค่ะแต่ถ้าเปลี่ยนภาครัฐคงไม่ยอม ศูนย์ที่อยู่ตรงกลางของเลขนะมันคือเรื่องของอายุที่ไม่ยาว
อืม อืม
ที่ทายมาเนี่ยพยากรณ์มาเนี่ย แม่นไม่แม่น
ข้าพเจ้านางสาววิมลทิพย์ปานคงขอกราบนมัสการครูบาอาจารย์หลวงปู่เป็นโคสกาโมและธรรมทายาทฝ่ายฆราวาส เป็นการเคารพยิ่งที่ได้สร้างตัวตนให้ข้าพเจ้าได้มาสร้างคุณงามความดีและได้เผยแพร่ รหัสลิขิตเปลี่ยนชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีให้แก่ผู้ที่มีความเชื่อและศรัทธาค่ะ สาธุ
สาธุครับ
ค่ะ
วันนี้ The Mu Master เป็นตอนที่ แนะนำผู้เข้าร่วมรายการอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเข้ารายการเนี่ยเราสองคนจะแนะนำผู้ร่วมรายการ แต่วันนี้เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมรายการและพี่โกะเนี่ยได้ทำพิธีนมัสการครูบาอาจารย์คือหลวงปู่เป็น The Mu Master วันนี้นะครับจะพบกับพี่ทิพย์คุณวิมลทิพย์ปานคงนะครับ ซึ่งท่านเป็นนักดูเลขรหัสลิขิตเปลี่ยนชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยศาสตร์แห่งการดู 3 ตัวบนบัตรประชาชนของทุกคน พบกับพี่ทิพย์ครับ
ค่ะ
ทีนี้พี่ทิพย์ครับ
ค่ะ
แนะนำนิดนึงว่าแล้วเป็นมายังไงถึงได้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เป็น แล้วก็มาเป็นศาสตร์แห่งการดูเลขท้าย
อืม
3 ตัวบนบัตรประชาชน
ใช่
เอาตัวเองก่อนนะคะคือจากความศรัทธาครูบาอาจารย์ที่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เป็นธรรมทายาทนะคะ
อืม
ที่เป็นฆราวาสก็คืออยู่กับท่านมาแล้วก็เราอ่ะศึกษาตัวเลขมาก็คือเป็นนักบัญชี
อืม
ฉะนั้นอยู่กับตัวเลขมาตลอดเวลาเลย
อ๋อ โอ
เห็นบ้านใครก็คอยสังเกตพวกนักบัญชีมันจะเป็นคนคอยสังเกตสมัยก่อนก็มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆ
้
ก็นั่งรถเมล์ผ่านหรืออะไรผ่านแล้วแต่บ้านนี้ทำไมถึงล้าง
อืมสังเกตตัวเลข อืมอืม
อ๋อ
ร้านอาหารนี้ทำไมถึงล้าง
โอ้โห
ไอ้รถนี้เลขรวมแล้วมันเป็นเลขอะไรแต่นั้นความ
อ๋อ
อืมอืม
หมายยังไม่ซึ้งแต่รู้แต่ว่าถ้ามีเลข6ส่วนมากบ้านจะล้างแต่ถ้าบ้านเลข6มีเลข6ทำกิจการบ้านนั้นจะรุ่งเรือง
อ๋อ อืม อื
ออฟฟิศนั้นจะ
อืม
มอืม
รุ่งเรืองแต่มันก็ต้องดูเลขประกอบอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วครูที่ไปเรียนเนี่ยคือท่านไหน
ธรรมทายาทของหลวงปู่เป็นนี่แหละค่ะ
อ๋อแต่ที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมครับ จากอาชีพนักบัญชี
อ่า
ที่อยู่กับตัวเลขมาโดยตลอด
พลิกพลิกพลิก
วันหนึ่งกลายเป็นแบบอาชีพเดิมของฉันนี่แหละ
ใช
อืม
แต่สามารถเป็นอีกศาสตร์หนึ่งได้
่
โอ
ใช่
อืม
้
คือสายงานบัญชีพลิกมาเป็นการช่วยชีวิต
เออนี่ดีฮะอืม
อืม
ทีนี้เราก็ไปถามว่า แบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมท่านบอกวิชานี้มีอยู่ ท่านก็พิจารณาอยู่แล้วก็ท่านก็ดูว่าเราเหมาะสมไหมเพราะเราท่านก็ต้องดูเราด้วย
อื ม
ครับ
อืม
พอดูแล้วท่านก็ข้อสอนท่านบอกว่าได้แต่ชะตาชีวิตพวกนี้มันเล่นกรรมคนอื่นนะ
อื
อืม
ท่านก็เตือนไว้
ม
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องอยู่ในสัจจะในสิ่งที่ท่านสอนห้ามนอก
อื
เพราะว่าเราไป
อืม
ม
แตะต้องเขาก็กรรมเขาจะเข้าเราแทน
อื
ท่านค่อยระวังเรื่องนี้แต่ก็จะมีพิธีไหว้ครูอยู่ค่ะ
ม อืม
อืม
ค่ะเน้น
อืม
เหมือนเราเอาลิขิตฟ้ามาเปิด
เปิดใช่ค่ะแต่ว่า
อ่า
อื
เปิดในทางเป็นบวก
ม
อืม
ก็คือเปลี่ยนให้ชีวิตเขาดีขึ้นฉะนั้นเน้นให้เขาสร้างบุญสร้างทานสร้างบารมีเพื่อพลิกชีวิต
อืม
อ่า
ไม่ใช่อยู่แบบเช้าเย็นแบบชีวิตปกติมันต้องเปลี่ยนความคิดใหม่
อืม อื
มีวิธีแก้
ม
มีวิธีแก้
ไปทางพุทธศาสนาส่วนใหญ่อ่าอืม
ใช่ใช่ค่ะ ก็มีการช่วยจากร้ายกลายเป็นดีตามรหัส
อืม
อืม
เลย
แล้วถ้าเกิดคนที่จะมาหาพี่ทิพย์เนี่ยเขาจะให้พี่ทิพย์ดูอะไรแล้วช่วยยังไง
เลข3ตัวก็มาดูก่อนสมมุติมีใครในนี้มั่งให้เป็นสมมุติฐานสักคนหนึ่ง
ครับ อ่ะผมลองเลยได้ไหม
จะง่ายกว่า
อ่าลองเรื่องอายุ
394ค่ะ
394ครับลงท้ายบัตรประชาชน394 ครับ
39 394 3เอาเลขแรกก่อนนะคะ
อืม
394ก็เป็นคนที่จิตใจดีเน้นถ้าเน้นก็คือเน้นธรรมะ
อืม
ถ้ามานะแล้วก็เป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูง
อืม
ถ้าใครทักใครอะไรถ้าเชื่อแล้วอย่ามาทักกูไปลงทุนอะไรหรือไปทำอะไรเนี่ยไม่เคยได้คืนให้เพื่อนหมด ใช่เพื่อนมาเอาหมดนะ แต่ไม่เคยได้คืนก็คือเป็นผู้ให้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้ามีเพื่อนรักกับเพื่อนแท้เราก็ไม่รู้ว่ามีจริงไหมแต่ส่วนมากจะโดนหักหลัง
อืม
เรื่องนี้ถ้าอยู่ในสายธรรมเขาจะไปไกลเพราะว่าเป็นวาสนา
ครับ อืม
โอ้นี่แสดงว่าอนาคตนี่บวชจะดีเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะเพราะว่านี้เริ่มแล้ว
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
โอ้
ค่ะนี่เริ่มแล้ว
โกนหัวรอเลยพี่โก้
ค่ะเหลือแต่ผ้าค่ะเหลือแต่ผ้า
อ่า
ว้าย
ใช่ใช่
เหลือแต่ผ้าแล้วก็เลข9อะค่ะเลข 9ใช่ไหมคะเลข 9
อืม ครับ 394ใช่ครับ
394เนาะก็คือถ้าศาสตร์นี้เลข9ก็คือหมายเรื่องของการวาจาที่ไม่เหมือนคนอื่น
อืม
ว่างั้นเถอะแล้วก็พูดวาจาเป็นทรัพย์คนนี้
ครับ
ค่ะแล้วเลข9เนี้ยมักจะพอเจอวิกฤตมักจะลังเล
อืม
เป็นคนตัดสินใจไม่เด็ดขาด
เอาโอ้ก็
อืม
ค่ะ
มีจุดเสียอยู่เหมือนกันนะ
จุดเสียค่ะแต่ว่าจะเป็นคนขี้บ่นนะ
อืม
ทีนี้พอรวมกันมีเลข4อยู่ข้างหลังก็คือเรา ทั้งชีวิตแต่ใช้คำพูดตลอดเวลาก็คือมีคนมีเสน่ห์ใครติดแกดูพอคุยแล้วติดแก
อ่าใช่ อืม
ใช่ใช่
แกเป็นคนน่ารัก
กล่อมอยู่อ่ะกล่อมอยู่เลยคนเนี้ย
ใช่ไหมกล่อม
ใช่
ใช่
อยู่ใช่ไหม
ก็ ทั้งทำรายการทั้งพูดจาขายงานทั้งประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้หมดเลย
ก็ต้องใช้ปากใช้สมองเป็นหลัก
อืมอืม
ปากเป็นทรัพย์
ใช่
ค่ะพอปากเป็นทรัพย์
โอ้โห
อืม
ดีทุกตัวเลย
ดีทุกตัวคนนี้พอเลขรวมแล้วอ่ะเป็นเรื่องของการทำงานหนักแกก็จะไม่หยุดเลย
<laughs> ทำทุกวัน
แกทำงาน
อ่า
ที่
หนักแล้วแกก็จะไม่หยุด
แน่นอนเรื่องทำงานเนี่ยยืนยันได้
แล้วก็
อืม
แกเดินทางตลอดประมาณว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวตลอดเวลาน่ะคือ
อืม ใช่
อืม
ไม่ค่อยได้พัก
อืม
ถ้าโรคที่แกจะเกิดได้ก็คือโรคของความดันของเกี่ยวกับโรคลม
อืม
ค่ะ วาจา จะเป็นสีก็เป็นสีถ้าเป็นโทษก็เป็นโทษก็ให้ระวัง
อืมครับ
ค่ะเพราะถ้าพูดดีจะเป็นมงคลกับแกมาก
อืม
อืมอืมผมพูดดีส่วนใหญ่จะเป็นคนพูดดี
ค่ะจะมีคนรัก อย่าดุใครคือหนึ่งเขาเหมาะที่กับอาชีพที่ปัจจุบันคือเหมาะ
อืม
โอ้ถูก
แล้ว
อ๋อมาแล้ว
ครับ
เหมาะแล้วค่ะ
อืม
อืม
ด้วยเรื่องสุขภาพถ้าเขาไม่กินเหล้าหรือไม่กินของเหลวก็สุขภาพจะดีค่ะ
อืม
ถ้าเราละเว้นน้ำเมาก็วาจาเราก็จะดี
อืม
อืม
ค่ะ
ชัดเจน
ค่ะอย่างอื่นก็ส่วนมากตัวเลขนี้ที่เราดู <coughs> ถ้าคนมีอาชีพอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวเองว่าเขาจะระวังอะไรถูกไหมคะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นหรือเด็กที่มีครอบครัว
อืม
พ่อแม่ที่อยากจะให้ลูกทำอะไรเนี่ยเอามาดูแล้วเราจะบอกได้เลยว่าเด็กคนนี้มีความสามารถด้านไหน
อ๋อ
อืมอืม
แล้วพ่อแม่เขาบางคนลูกไม่ฟังพ่อแม่เลยแล้วพ่อแม่ก็ด่าอยู่ทุกวันก็เป็นกรรมกันเนาะ
อืม
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราแนะนำได้เนี่ยไอ้กรรมตรงนี้มันก็ว่าจีกับแม่กับลูกมันจะเบาลง
อืม อื ม
นะคะ
อ้าวผมขอถามเลย
ครับ
ที่ทายมาเนี่ยพยากรณ์มาเนี่ย แม่นไม่แม่น
เอาดิ
80%
อ่าเห็นไหม
คือบางอย่าง
ต้องพูดยืนยัน
บางอย่างเนี่ย ชีวิตมันเดินไป
ใบมาแล้ว
มันทำให้เราต้องรู้จักปรับเพราะฉะนั้นมัน
อืม
ก็จะมีวิธี มองวิธีแก้ปัญหา
อืม
วิธีที่จะให้โอกาสคนไม่ดุแล้วก็ถูกที่สุดคือผมเป็นคนชอบสอนคน
อืม
คืออย่างเวลาเรียกน้องมาดุ ดุนิดเดียว แล้วก็จะบอกว่าผลเสียที่คุณทำแบบนี้เพราะอะไร
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ทุกคนก็จะได้ดีหมดคุณก็เก่งขึ้น องค์กรก็มีประโยชน์มากขึ้นได้แก้ไขงานมากขึ้น
อืม
ผมถามจริงๆนะ
อืม
ดูได้เฉพาะไอ้นี่เลยเหรอทำไมมันแม่นขนาดนั้นเหรอบัตรประชาชนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงดูแต่เลขบัตรประชาชนเลขท้ายสามตัว
อืม อย่างอื่นดูได้ไหม
มันมี มันมี
บ้านรถจ้ะ
บ้านรถ
อ๋อ
บ้านนี้ก็ยังเปลี่ยนเลขที่ได้
ได้ค่ะ
รถนี่ก็เปลี่ยนเลขบ้าน
แก้เคล็ดได้ค่ะแก้เคล็ด
เลขทะเบียนได้
อ๋อ
ค่ะไม่เป็น
แต่
อันนี้เปลี่ยนไม่ได้อันนี้ก็อาจจะมีแก้เคล็ดได้ค่ะแต่ถ้าเปลี่ยนภาครัฐคงไม่ยอม
ใช่เออ
อ่า
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่
ค่ะ
แต่ก็ผมถามนิดนึงพี่โก๊ะกับพี่ทิพย์คือผมมีความรู้สึกว่า
อ่าฮะ
อันเนี้ยมันถูกกำหนดไว้อยู่แล้วคนไทยทุก
ถูกค่ะ
อืม
คนที่เกิดขึ้นมาจะ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องมีเลขประจำตัว
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือในเชิงของพี่สองคนเนี่ยใครเป็นคนกำหนด
เออ
มหาไทยกำหนดฟ้ากำหนด
เออ
หรือทำไมเราต้องมีเลขนี้อ่ะ
อ่า ในพื้นฐานที่เรียนมาจากครูบาอาจารย์ใครกำหนด
อ๋อ
ท่านก็บอกว่า เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเหมือนกับลิขิตฟ้าเพราะ
อืม
อืม
ทุกคนมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดมาแล้วเมื่อไหร่คนไหนไปทำบัตรมันก็รันของมันอัตโนมัติอยู่
อืม อืม
อืมใช่
แล้ว
มันบอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คือมันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
เออไม่ได้
มหาชัยเดี๋ยวผมขอ
มันไปเลือกไม่ได้
ออกมาปุ๊บก็
อั้นเนี่ย
ไม่ได้
ให้ไอดีมาแล้วปุ้ง
อ๋อ
ไม่ได้
เนี่ยอย่างเงี้ย
ผมขออั้นนิดนึงไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
ฟ้าลิขิต
อืม
เป็นฟ้าก็เรียกว่าลิขิตฟ้าค่ะฟ้ามาแล้วค่ะมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
เนาะฟ้าลิขิต ลิขิตฟ้า โอ้โหผมก็ไม่อยากบอกตัวเลขเลยพอพูดถึง
เลขท้ายสามตัวของพี่โก้เนี่ยอะไรฮะ
ของผมเริ่มมาจากศูนย์ก่อนเลยตั้งแต่ตัวกลาง
โอ้โห
002
โอ้พระคุณ
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก
พอคุณเอ้ย ทำไมศูนย์มาเยอะขนาดนั้น
โอ้พี่ทิพย์ศูนย์เยอะขนาดนี้
พี่ทิพย์เอาให้ดีนะเอาให้ดี
สุดท้ายยัง 002อีก
เอาให้ดีผมนี่เป็นคนโมโหง่ายนะพี่
โอ้ จ้าเพราะเลขศูนย์นี้บ่งบอกถึงการสูญเสีย
โอ้โห
เป็นเลขเป็นเลขตายคือชี้ให้เป็นก็ได้ชี้ให้ตายก็ได้ขึ้นกับดวงคนนั้นด้วยถ้าคนนั้นอยู่ในศีลในธรรมเขาจะชี้เป็นชี้ตายคนอื่นได้กับตัวเองก็ได้
อืม
ผมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โห
เลขศูนย์มันน้อยมากที่จะได้เพราะหน้าคนนั้นหนึ่งเป็นใคร
เหรอ โอ้โห
เพราะศูนย์ศูนย์มันจะไม่มี
เหรอ
ถูกปะมัน
โอ้
โอ้
จะรหัสหนึ่งขึ้นมา
โหแล้วมาที่ผมเลยนะ
รหัสสองก็คือ้เป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับโรคก็คือโรคกรรมเลขศูนย์นี่คือชัดเจนค่ะมีโรคประจำตัวมาถามว่าเคยผ่าตัดไหมน่าจะมี
โอ อืม
โอ้โห นี่ยับไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
<laughs>
ทุกตำแหน่งนะตั้งแต่
ทุกต้อง แกรถพ่วงรถคว่ำตีลังกงตีลังกานี่ผ่ายับเลยฮะโอ้
หัวจนท้าย คือในงานที่เราเล่นละครหรือว่า
โอ้
งานที่เราเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมันผ่านประสบการณ์มาเยอะมากแต่ก็รอดครูบาอาจารย์ช่วยเหลือมาตลอด
อืม อืม
เพราะว่าถ้าไม่อยู่ในสายบุญจริงๆไม่รอดค่ะเพราะเลขศูนย์นี้ตรงกลางมันหมายความว่าครึ่งทางของชีวิตก็จะเปลี่ยนโลกอยู่
อื
นั่นโดยธรรมชาติ
อืม
ม
ที่คนปกติที่ไม่ทำอะไรเลยนะ
อืม
เพราะว่าตรงนั้นก็คือก็เปลี่ยน แต่พี่เขาบอกว่าเขาอยู่ในการปฏิบัติฉะนั้นจะ
อ่าใช่ตัวเขา
ใช่ใช่
เหนือ
ปฏิบัติ
ผม
ดวง
อืม
สายวิปัสสนาจะเหนือดวงค่ะเขาจะรู้วิธีแก้เคล็ดตัวเอง
อืม
มันขยับได้แต่เลขศูนย์ความหมายของเราก็คือ ศูนย์มันมีเสียหมดเนาะเสียทั้งคู่เสียทั้งทุกสิ่งอย่างเสียเพื่อนเสียฝูงเสียหมดถ้าอยู่ให้เสียมันก็เสียแต่อยู่ให้ได้มันก็ได้แต่ของเลขพี่เขาที่ดีคือเลขสองเลขสองนั่นคือเขา
อืม
อืม
เป็นผู้ให้เขามีจิตเมตตามาก
อืม
จิตก็เมตตาแล้วก็ทำอะไรคือมีแต่คนรัก
อืม
แต่ถามว่าความสำเร็จอยู่ไหมมันอยู่ที่บุคลากรอยู่กับเขา
อืม
ที่เขาจะค้ำชูพี่เขาไหมค่ะ
อืม ทำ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 ไปคนเกลียดก็มี
เลข
แล้วเลขศูนย์ไงเกลียดง่าย
อืม
ใช่
ค่ะแต่พี่เขาก็อารมณ์จะแรงเพราะเลขศูนย์
อืม
อันนี้มองไม่เห็นนะอย่าเพิ่งนะตอนนี้อย่าเพิ่งให้ก่อนกันก่อน
โอ้โหใจร้อนมากใจร้อนมาก
แต่ตอนนี้เขาใจเย็นนะเขาใจเย็นนะ
<laughs> ใจเย็นใช่ไหมเพราะว่าถ้าอายุเยอะแล้วอยู่สายที่ปฏิบัติอ่ะมัน
ใช่ใช่
ครับ
จะชะตามันก็จะเปลี่ยนละ
อื
มันจะไม่ไปตามตัวเลขตามตัวเลขมันคือแค่หมุนตามวงล้อบางคนโชคร้าย10
ม อืม
ปีเจอครั้งโชคดี10 ปีเจอครั้งมันก็จะหมุนอยู่อย่างนั้นค่ะนะ
อืม
คนที่ถึงคาดพี่ทิพย์คิดว่าพี่จะมีวิธีแก้ยังไง
อ๋อโอเค ถึงคาดเราไป
เดี๋ยว
แก้ไขคะ
นี่ผมถามแบบตกใจเรารู้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ก็มันมีเลข
เอาตัวเลขมันบอก
อ๋อ
บอกอยู่แล้ว
ไง
เหรอ
ไงคะ
พี่ปีสามตัวเนี่ยผมยกเคสมาว่าถ้าตัวเลขมันบอกว่าคนเนี่ยถึงคาดพี่ทิพย์จะแก้ยังไงเอา
อืม อืม
คำว่าถึงคาดมันจะมีระยะว่วงเวลาอยู่ก็คือศูน้ย์ที่ปรากฏ
อืม อืม โอ
คือศูนย์ที่อยู่ตรงกลางของเลขนะนั่นคือ
อืม
อืม
เรื่องของอายุที่ไม่ยาว
อืม
อืม
ก็คือช่วงวัยกลางคนแต่ไม่เกิน
อืม
อืม
60แต่คนคนนั้นเนี่ยเราก็ต้องแนะนำว่าคุณต้องไปสร้างบารมีคือหนึ่ง
อ่า
อืม
อาจจะไปแก้เคล็ดทางพุทธศาสนาถ้าความเชื่อ
ครับ
เช่น
หนึ่ง ก็ที่พื้นฐานที่แนะนำไปปล่อยปลาหน้าเขียงก่อนเลย
อืม
เพราะว่าหนึ่งการปล่อยปลาหน้าเขียงมันเป็นห่วงโซ่อาหาร
อืม
อืม
การเราปล่อยปลาหน้าเขียงหนึ่งปลากำลังจะตายบางทีปลาก็มีอะไรนะ
โอ้ไปซื้อออกมาเลย
ไปซื้อออกมาเลยนั่นก็คือเหมือนซื้อชีวิตตัวเองแก้เคล็ดไปก่อนว่าเราอายุเรายืนไปหน่อยนึง
โอ้ อ่าอ่าอ่า ครับ
อืม
กี่วันก็แล้วแต่และอยู่ที่จำนวนตัวแล้วล่ะแต่เนี้ยพยายามบอกว่าเอาไข่นะเผื่อมันจะไปออกลูกออกหลาน
อืม
อ๋อ
ให้ค่ะแล้วก็แก้เคล็ดบอกว่าให้เท่าอายุบวกหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ไปอธิษฐานบอกให้เทพเทวดาทั้งบนฟ้าและชั้นบาดาลคือสามโลกให้เขามาร่วมโมทนาในบุญที่เราสร้างด้วยว่าเราทำบุญใหญ่นะ
ครับ อืม อืม
ครับ
แล้วก็เราก็ปล่อยไปแล้วบอกให้เขาอายุยืนไปยันนานๆอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
แล้วก็ขอพรให้กับตัวเองค่ะทำบ่อยๆตรงนี้มันก็เหมือนว่าปลานั้นก็ไปเติบโตก็ไปหล่อเลี้ยงชีวิตคนอื่น ที่ไปต่ออีกเป็นค่ะที่
อ่าได้
ทีนี้
น้อง
สุดท้ายนี้พี่ทิพย์อยากจะฝากอะไรแฟนๆ
ก็
The Mu Master
The Mu Master อ่า
The Mu Master ที่จริง วิชาแขนงนี้มันต้องสัมผัสและพิสูจน์นะคะ
อืม อืม
ไม่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่ลองพิสูจน์ดูเอาค่ะถ้ามันเป็นจริงแล้วเราเชื่อแล้วมันมีผลก็ผลดีกับเราตัวเราเองแต่ถ้ามันไม่จริงไม่เชื่อมันก็ไม่มีใครไปให้เชื่อได้แต่คนที่เชื่อก็ลองพิสูจน์บางทีสิ่งที่เจออยู่เนี่ยมันอาจจะจากร้ายกลายเป็นดี
อืม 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 ครับ
ก็ลองฟังเอาค่ะเพราะว่าสิ่งพวกนี้
อืม
มันของสายพวกนี้มันอยู่ที่ความเชื่อเท่านั้นเอง กับครูบาอาจารย์ที่ผู้ประสิทธิ์วิชามาแล้วเนี่ยเราก็เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ที่มีอยู่เหมือนกันว่า
อืม ครับ
ท่านเก่งเราถึงกล้ามายืนอยู่จุดนี้ได้เพราะถ้าเราเสียเนี่ยหมายความว่ามาทำไม
อืมอืม อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
เรามั่นใจว่าเราทำได้แล้วทำได้ดีด้วยที่เรามาอยู่จุดนี้เพราะเรามีวิชาชีพอยู่เบื้องหลังกันเรามาอยู่วันนี้
อืม
อ่า
<laughs> มันก็มีความเสี่ยงของอาชีพอยู่
เรามีครู
เออ
เหมือนกัน ใช่
คือที่ดีที่สุดคือมีครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ใช่ครับ
และวันนี้นะครับ The Mu Master ของเราครับต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับวันนี้ The Mu Master สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ